ค่ะเด็กๆนะคะวันนี้พบกับคุณครูเมย์นะคะในวิชาสังคมนะคะเนื้อหาในวันนี้นะคะก็คือหลักธรรมสำคัญของศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามแล้วก็ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะโดยศาสนาคริสต์เนี่ยนะคะก็จะมีบัญญัติ10ประการกับหลักความรักนะคะบัญญัติ10ประการนะคะจะมีดังนี้ 1. จงนมัสการพระเจ้าองค์เดียว 2. อย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่มีเหตุผล 3. จงถือวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ 4. จงนับถือบิดามารดา 5. อย่าฆ่าคน 6. อย่าผิดประเวณี 7. อย่าลักทรัพย์ 8. อย่าพูดเท็จ 9. อย่าคิดมิชอบ และ 10. อย่ามีความโลภในทรัพย์สินของผู้อื่นนะคะ ส่วนหลักความรักเนี่ยศาสนาคริสต์เขาจะสอนให้ทุกคนเนี่ยมีความรักความเมตตาในพระเจ้านะคะ ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าแล้วก็มีความรักในเพื่อนมนุษย์โดยการรู้จักอภัยแล้วก็เสียสละนะคะ จะเป็นหลักธรรมสำคัญของศาสนาอิสลามนะคะ โดยศาสนาอิสลามเนี่ยจะมีหลักธรรมสำคัญอยู่หลายประการ เช่น หลักศรัทธา6ประการ แล้วก็หลักปฏิบัติ5ประการนะคะ หลักศรัทธา6ประการ 1. ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ 2. ศรัทธาต่อเทวทูตของอัลเลาะห์ 3. ศรัทธาต่อพระคัมภีร์ทั้งหลาย 4. ศรัทธาต่อบรรดาศาสนทูต 5. ศรัทธาในวันพิพากษา และ 6. ศรัทธาในลิขิตของอัลเลาะห์นะคะ และหลักปฏิบัติ5ประการนะคะมีดังนี้ 1. กล่าวปฏิญาณว่าข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลเลาะห์ 2. ทำละหมาดวันละ5เวลา 3. บริจาคทานแก่ผู้อื่น 4. ถือศีลอด และ 5 นะคะไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหลักธรรมสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ โดยศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยจะมีหลักธรรมอยู่หลายประการ ก็คือหลักธรรม10ประการ แล้วก็หลักอาสม4ประการนะคะ ซึ่งหลักธรรม10ประการเนี่ยนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆดูในวิดีโอที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ แต่หลักอาสม4ประการก็จะมี 1 พรหมจารี 2 คฤหัสถ์ 3 วานปรัสถ์แล้วก็ 4 สัญญาสีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ดูวิดีโอเกี่ยวกับหลักธรรมสำคัญของทุกๆศาสนาเลยนะคะ
บัญญัติ10ประการเป็นกฎหมายที่พระเจ้าให้กับชาวอิสราเอลสมัยโบราณ พระเจ้าเขียนบัญญัติ10ประการไว้บนแผ่นหิน2แผ่นให้กับผู้พยากรณ์โมเสสบนภูเขาซีนาย ข้อ 1 อย่ามีพระองค์อื่นใดนอกจากพระเจ้า เป็นการพูดถึงการเคารพสักการะ ความเชื่อผู้ศรัทธาจะต้องมีให้แก่พระเยซูคริสต์เพียงองค์เดียวเท่านั้น มิควรไปนับถือพระเจ้าองค์อื่น 2. อย่าไหว้รูปเคารพหรือทำรูปเคารพสำหรับตน ห้ามทำรูปเลียนแบบ หรือทำอย่างอื่นเพื่อจำลองพระเจ้า นั่นเป็นการลบหลู่พระเจ้า อีกทั้งยังเป็นการชักจูงให้ผู้ศรัทธาผู้อื่นนมัสการพระเจ้าเท็จ 3. อย่าเอาชื่อของพระเจ้าไปใช้ในทางที่ผิด หรืออย่าออกพระนามอย่างไม่สมควร การพูดถึงการออกพระนามอย่างไม่ถูกกาลเทศะ เนื่องจากจะทำให้พระนามของพระเจ้านั้นมัวหมอง เป็นการลบหลู่พระเจ้าวิธีหนึ่งเหมือนไม่ให้เกียรติท่าน 4. ให้ถือวันสะบาโตหรือวันพระเจ้า ให้ถือเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ คือวันบริสุทธิ์ ใช้เวลาวันดังกล่าว พักผ่อน พร้อมกับหันหน้าเข้าหาศาสนา เพื่ออุทิศให้กับพระเจ้า บัญญัตินี้จึงเป็นที่มาของการไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ 5. ให้นับถือพ่อแม่ การนับถือบิดามารดาและบรรพบุรุษเป็นหน้าที่สำคัญของพวกเขา คือผู้ถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรม อันประกอบไปด้วยคุณค่าซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อดำรงชีวิตในทุกๆด้าน 6. อย่าฆ่าคน บัญญัตินี้มาจากความเชื่อที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ให้กำเนิดแก่ชีวิตมนุษย์ พระองค์ทรงเป็นเจ้าของและมีสิทธิ์เหนือชีวิตนี้ ซึ่งมนุษย์ยอมเสียสละทุกสิ่งเพื่อที่จะได้อยู่ยืนยาว เมื่อลมหายใจเข้าออกมาจากพระเจ้า ทุกขณะในชีวิตจึงเป็นชีวิตในพระเจ้า 7. อย่าเล่นชู้หรืออย่าร่วงประเวณีผัวเมียเขา 8. อย่าขโมยหรือลักทรัพย์ บัญญัติข้อนี้ไม่ได้หมายถึงแต่การขโมยของผู้อื่น แต่รวมถึงการเบียดเบียนการกดขี่เอาเปรียบผู้อ่อนแอกว่า ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการลักทรัพย์โดยตรงนั้น พระคัมภีร์กล่าวถึงความโลภและทรัพย์สินของผู้อื่น และของโลกโดยทั่วไป 9. อย่าเป็นพยานเท็จต่อเพื่อนบ้านของเจ้า 10. อย่าโลภอยากได้เรือนของเพื่อนบ้าน อย่าโลภมากอยากได้เมียของเพื่อนบ้าน หรือทาสของเขา โคหรือลาของเขา หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดของเพื่อนบ้าน บัญญัติ10ประการเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายที่พระเจ้าให้กับชาวอิสราเอล ผ่านทางโมเสส เป็นข้อตกลงหรือสัญญาระหว่างพระเจ้ากับชนชาตินี้ พระเจ้าสัญญาว่าถ้าชาวอิสราเอลเชื่อฟังกฎหมายของโมเสส พวกเขาจะได้รับพรมากมาย แต่จุดประสงค์หลักของกฎหมายนี้คือเตรียมชาวอิสราเอลไว้สำหรับเมสสิยาหรือพระคริสต์ที่จะมาตามคำสัญญา
หลักธรรมในอิสลาม อิสลามเป็นศาสนาที่สอนให้มนุษย์ศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าคืออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวและศรัทธาว่าพระองค์ทรงประทานศาสนาอิสลามให้แก่ประชาชาติต่างๆในแต่ละยุคสมัย เพื่อนำมาปฏิบัติตามแนวทางที่กำหนด ตั้งแต่สมัยนบีอาดัมมนุษย์คนแรกจนถึงสมัยนบีมุฮัมมัดซึ่งเป็นศาสดาคนสุดท้าย อิสลามหมายถึงวิถีในการดำเนินชีวิตซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความศรัทธาว่า อัลลอฮ์คือพระเจ้าเพียงองค์เดียวและมุฮัมมัดคือศาสนทูตของพระองค์ หลักศรัทธาในอิสลามประกอบด้วยหลักศรัทธา6ประการและหลักปฏิบัติ5ประการ หลักศรัทธาถือว่าเป็นหัวใจของศาสนาอิสลามเพราะอิสลามสอนว่า ความดีที่กระทำบนพื้นฐานของความศรัทธาเท่านั้นที่จะได้รับผลตอบแทนจากพระผู้เป็นเจ้า หลักศรัทธาในอิสลามมี6ประการได้แก่ 1. การศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้า 2. การศรัทธาในบรรดามาลาอิกะห์เทวทูต 3. การศรัทธาในบรรดาคัมภีร์ 4. การศรัทธาในรอซูลของอัลลอฮ์ 5. การศรัทธาในกฎกำหนดสภาวะการ 6. การศรัทธาในวันสิ้นโลกวันเกียรมัต หลักศรัทธาข้อที่1คือศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าเพียงพระองค์เดียวคืออัลลอฮ์และมุสลิมจะต้องศรัทธาต้องยอมรับในคุณลักษณะของพระผู้เป็นเจ้าเช่นพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทั้งในที่ลับและที่แจ้งทรงจัดสรรพสิ่งทั้งมวลให้อยู่ภายใต้ระบบตามที่กำหนด มุสลิมยอมรับและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์โดยไม่มีเงื่อนไข หลักศรัทธาข้อที่2การศรัทธาในบรรดามาลาอิกะห์ มุสลิมต้องศรัทธาว่ามาลาอิกะห์มีอยู่จริงมาลาอิกะห์เป็นบ่าวของอัลลอฮ์มาลาอิกะห์ถูกสร้างมาจากรัศมีไม่กินไม่ดื่มไม่นอนไม่มีเพศ ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์อย่างเคร่งครัด มาลาอิกะห์มีจำนวนมากเพราะผู้เป็นเจ้าสร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ตามที่กำหนด เช่นยิบรีลมีหน้าที่นำโองการจากพระผู้เป็นเจ้ามาถ่ายทอดให้กับท่านศาสดา รอกิบ อาติดทำหน้าที่บันทึกความดีความชั่ว ฉะนั้นมนุษย์จะทำความดีทั้งในที่ลับและที่แจ้งเพราะเชื่อว่าจะมีมาลาอิกะห์คอยบันทึกความดีความชั่วอยู่ตลอดเวลา หลักศรัทธาข้อที่3การศรัทธาในคัมภีร์ทั้งหลายของอัลลอฮ์ มุสลิมต้องศรัทธาในคัมภีร์ที่แท้จริงที่อัลลอฮ์ประทานมาให้กับบรรดานบีต่างๆเช่นประทานคัมภีร์เทารอห์หรือคัมภีร์ไบเบิลเก่าให้แก่นบีมูซา คัมภีร์ซาบูรให้กับนบีดาวุด คัมภีร์อินญีลหรือไบเบิลใหม่กับนบีอีชาหรือเยซู อัลกุรอานที่ทรงประทานแก่นบีมุฮัมมัดซึ่งเป็นคัมภีร์สุดท้ายที่สมบูรณ์ให้กับมนุษย์ไว้เพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิตจนถึงวันสิ้นโลก หลักศรัทธาข้อที่ 4การศรัทธาในรอซูลทั้งหลายของอัลลอฮ์ มุสลิมต้องศรัทธาว่าพระเจ้าทรงคัดเลือกบุคคลในหมู่มนุษยชาติให้เป็นผู้สื่อสารนำบทบัญญัติของพระองค์มาส่งสารแก่มนุษยชาติทุกยุคทุกสมัย ศาสดาท่านแรกคือนบีอาดัม และศาสดาท่านสุดท้ายคือศาสดามุฮัมมัด หลักศรัทธาข้อที่ 5การศรัทธาในกฎกำหนดสภาวะการหรือกอดอและกอดาร์ หลักศรัทธาในข้อนี้แบ่งออกเป็น3ลักษณะ 1. การกำหนดในกฎแห่งธรรมชาติ เช่นการถือกำเนิดชาติพันธุ์รูปร่างหน้าตา การโคจรของดวงดาว การหมุนเวียนของฤดูกาลต่างๆเป็นต้น มนุษย์สามารถศึกษาข้อเท็จจริงตามธรรมชาติได้และใช้สติปัญญาก่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้าวิทยาการที่จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ต่อไป 2. การกำหนดสภาวะในแบบของการทดลอง ซึ่งการทดลองจากอัลลอฮ์อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือไม่คาดคิดมาก่อน เช่นเหตุดีเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ เพื่อเป็นการทดลองมนุษย์ว่าจะมีความศรัทธามั่นคงเพียงไร ดังนั้นมุสลิมจึงมีหน้าที่ที่จะต้องระมัดระวัง ต้องไม่ประมาทและต้องวิงวอนขอพรจากอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา 3. การกำหนดสภาวะในแบบที่เลือกปฏิบัติได้ มนุษย์มีสิทธิ์ที่จะใช้สติปัญญาเลือกทางเดินได้ มุสลิมต้องศรัทธาว่าการกำหนดของอัลลอฮ์นั้นเราเลือกทางเดินได้ เช่น กฎมีว่าใครทำดีจะได้รับผลตอบแทน ทำชั่วจะได้รับโทษทัณฑ์ในสิ่งที่ตนได้กระทำลงไปอย่างแน่นอน หลักศรัทธาข้อที่ 6 การศรัทธาในวันสิ้นโลกหรือวันกิยามัต มุสลิมเชื่อว่ามนุษย์ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด ชีวิตแบ่งออกเป็น3ขั้นตอน ขั้นตอนที่1หมายถึงชีวิตในโลกนี้ ขั้นตอนที่2ชีวิตในอาลัมบารซัก หรือโลกในหลุมฝังศพหลังจากที่สิ้นชีวิตไปแล้ว และขั้นตอนที่3ชีวิตที่ถูกทำให้ฟื้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งในวันสิ้นโลกหรือวันกิยามัตเพื่ออัลลอฮ์จะทรงตัดสินพิพากษาการกระทำทุกอย่างในโลกนี้ของมนุษย์ และรับผลการกระทำของตนอย่างครบครัน การศรัทธาดังกล่าวจะต้องยึดถือควบคู่ไปกับหลักปฏิบัติ เพื่อเป็นสิ่งยืนยันในความศรัทธาที่มั่นคง และนำมาซึ่งความสงบสุข ทั้งตนเองและสังคมสืบต่อไป
คิดคำสอนของศาสนาพราหมณ์ ฮินดู ผู้ที่ปรารถนาที่จะกลับเข้าสู่ความเป็นอาตมันหรือตรัสรู้สามารถทำได้โดยการทำสมาธิ และให้คิดว่าร่างกายนี้เราก็ละในที่สุด การตรัสรู้ของศาสนาพราหมณ์คือ การรู้ว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา หลักคำสอนสำคัญของศาสนาพราหมณ์ ฮินดู มีหลักธรรมสำคัญสำคัญ ดังนี้ 1. หลักธรรม10 ประการ 1. ทริต ได้แก่ ความพอใจ ความกล้า ความมั่นคง ซึ่งหมายถึงการพากเพียรจนได้รับความสำเร็จ 2. เกสมา ได้แก่ ความอดทน นั่นคือพากเพียรและอดทน โดยยึดความเมตตากรุณาเป็นที่ตั้ง 3. ทมะ ได้แก่ การคงจิตใจของตนด้วยเมตตาและมีสติอยู่เสมอ 4. อัตเตยะ ได้แก่ การไม่ลักขโมย ไม่กระทำโจรกรรม 5. เสาจะ ได้แก่ การกระทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งกายและใจ 6. อินทรียนิกรหะ ได้แก่ การหมั่นตรวจสอบอินทรีย์10ประการ ให้ได้รับการตอบสนองที่ถูกต้อง 7. ที ได้แก่ ปัญญา สติ มติ ความคิด ความมั่นคงยืนนาน 8. วิทยา ได้แก่ ความรู้ทางปรัชญา 9. สัจญา ได้แก่ ความจริง 10. อโกธะ ได้แก่ ความไม่โกรธ 2. หลักอาสมสี่เป็นขั้นตอนการดำเนินชีวิตของผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ ฮินดู มี4ประการคือ 1. พรหมจารี เป็นขั้นตอนที่เด็กชายทุกคนที่เกิดในวรรณพราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ ต้องศึกษาเล่าเรียน ต้องเข้าพิธีมอบตนเป็นนักศึกษา และจะต้องปรนนิบัติรับใช้อาจารย์พร้อมกับศึกษาเล่าเรียน 2. คฤหัสถ์เป็นวัยแห่งการครองเรือน เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วกลับไปใช้ชีวิตทางโลก แต่งงานและมีบุตรเพื่อสืบสกุล โดยยึดหลักธรรมเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต 3. วานปรัชเป็นขั้นที่แสวงหาธรรม โดยการออกบวชสู่ป่า เพื่อฝึกจิตใจให้บริสุทธิ์ และเตรียมปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม 4. สัญญาสี เป็นขั้นสุดท้ายแห่งชีวิต โดยสละชีวิตทางโลกออกบวช บำเพ็ญเพียรตามหลักศาสนา เพื่อความหลุดพ้น
สำหรับการบ้านนะคะก็จะเป็นกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่2นะคะข้อ1และข้อ2หน้าที่21นะคะแล้วก็เป็นแบบทดสอบนะคะแบบทดสอบที่2หน้า24แล้วก็25นะลูกนะ อย่าลืมทำกันบ้านนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะส่งเฉลยไปให้ในกลุ่มโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ